สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยกับครูนก วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราอยู่ในเรื่องคำที่มีรึรืออยู่ในคำนะคะ แต่ละคำจะอ่านออกเสียงอย่างไรนะคะ นักเรียนสามารถดูสื่อการสอนและดูหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้าที่ 95 ประกอบไปได้ด้วยนะคะ ก่อนจะไปเริ่มบทเรียนวันนี้นะคะ ครูขอฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ เรื่องคำที่มีรึรือนะคะ หน้าที่ 66 ถึงหน้าที่ 67 นะคะ พร้อมแล้วนักเรียนไปดูสื่อการเรียนรู้ที่ครูนำมาให้ในวันนี้เลยค่ะ
คำที่มี รึ รือ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำที่มี รึ รือ ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างคำพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากคำแรกคือ พฤกษา ฤดูกาล ฤๅษี พฤษภาคม ภาษาอังกฤษ พฤหัสบดี ฤทธิ์ และคำสุดท้ายคือ ดาวฤกษ์ครับ น้องๆ ลองดูคำเหล่านี้อีกครั้งนะครับ แล้วดูว่ามีอะไรที่เหมือนกัน พฤกษา ฤดูกาล ฤๅษี พฤษภาคม ภาษาอังกฤษ พฤหัสบดี หรือพะฤหัสบดี ฤทธิ์ และคำสุดท้ายคือ ดาวฤกษ์ครับ มาดูกันนะครับว่าตอบถูกหรือเปล่า สิ่งที่คำข้างต้นมีเหมือนกันก็คือ สระรึ รือ ครับ สระรึยังสามารถอ่านได้อีกสองแบบนะครับ คือ ริกับเรอ ทำให้สระตัวนี้ออกเสียงได้ทั้งรึ ริ เรอ น้องๆลองออกเสียงพร้อมๆกันนะครับ รึ ริ เรอ รึ ริ เรอ มาถึงตรงนี้ น้องๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า จะรู้ได้อย่างไรว่า สระรึจะออกเสียงว่ารึ ริ หรือ เรอ ถ้าอยากรู้ ก็ไปดูกันเลย ออกเสียง รึ ในกรณีที่อยู่หน้าคำ หรือตามหลังพยัญชนะ คอควาย นอหนู พอพาน มอม้า หอหีบ เรามาดูตัวอย่างคำที่สระรึออกเสียงรึกันนะครับ รึอยู่หน้าคำ เช่น ฤดู ออกเสียงว่า ฤดู รึตามหลังคอควาย เช่น คฤหัสถ์ ออกเสียงว่า คะฤหัส รึตามหลังนอหนู เช่น ณฤนาถ ออกเสียงว่า นะฤนาถ รึตามหลังพอพาน เช่น พฤษภาคม ออกเสียงว่า พฤษภาคม รึตามหลังมอม้า เช่น มฤตยู ออกเสียงว่า มะฤตะยู รึตามหลังหอหีบ เช่น หฤทัย ออกเสียงว่า หะฤทัย สระรึออกเสียงว่า ริ ในคำต่อไปนี้ เช่น ริด ออกเสียงว่า ริด ทฤษฎี ออกเสียงว่า ทริสะดี และสระรึออกเสียงว่า เรอ ในคำว่า ฤกษ์ ออกเสียงว่า เริก ส่วนสระรือ อ่านได้หนึ่งเสียงคือ รือ คนเก่งลองออกเสียงตามนะครับ รือ เรามาดูตัวอย่างคำที่มีสระรือกันนะครับ ซึ่งคำนั้นได้แก่คำว่าฤาษีออกเสียงว่า รือสี รู้จักคำที่มีรึรือกันเป็นอย่างดีแล้ว เรามาเล่นเกมและกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ ให้น้องๆเลือกว่าคำต่อไปนี้ออกเสียง รึ ริ หรือเรอ ถ้าตอบผิด 3 ใน 5 ข้อ พลอยตกน้ำ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
ให้น้องๆจับคู่คำกับคำอ่านให้ถูกต้อง ฤดู ฤดู ออกเสียงว่า ฤดู ดาวฤกษ์ ออกเสียงว่า ดาวฤกษ์ พฤหัสบดี ออกเสียงว่า พฤหัสบดี หรือ พะฤหัสสะบอดี ฤาษีออกเสียงว่า รือสี หฤทัยออกเสียงว่า หะฤทัย ฤดู ออกเสียงว่า ฤดู ดาวฤกษ์ออกเสียงว่า ดาวฤกษ์ พฤหัสบดี ออกเสียงว่า พฤหัสบดี หรือ พะฤหัสสบดี ฤาษีออกเสียงว่า รือสี หฤทัยออกเสียงว่า หะฤทัย หมดเวลาแล้วล่ะครับน้องๆ สนุกกันไหมครับ กับคำที่มีรึรือ น้องๆคนเก่งอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ